สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคน โอ้พี่น้องมันคือมีแสง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามุมใหม่กันเด้อ แสงไอ้นี่แหม แสงไอ้ <coughs> มุมนี้ก็สิมีแสงให้กันเดะนี่ ก็สิเอามุมใดดี นี่เนาะ ลมเดี๋ยวเดี๋ยวลมพัดกล้องข่อยกะติง ขออภัยเด้อ สิว่าอีนี่เป็นบ้าบ่มานั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็สิว่าเดะเนาะ อ่ะ ได้ละบ่ มาพี่น้องก็จะมาตอบคอมเมนต์นี่สู่ฟังเด้อ เพิ่นว่า ไสล่ะเดี๋ยวก็หาก่อนแป๊บหนึ่ง ฟังดูดีนะพี่น้อง เราก็ซื้ออีหยังดอกข้อยก็บ่รู้เพราะว่ามันบ่มีโปรไฟล์เนาะ ฟังดูดี หนึ่งแสนบาทอย่าเอาเงินดอลลาร์เปลี่ยนเป็นเงินไทย ทำงานอย่างกับทาสอาทิตย์ละกี่วันวันละกี่ชั่วโมงนะพี่น้องบ่รู้ว่าเราอยู่ประเทศใดว่าเราอยู่ เราเป็น เฮ็ดงานอยู่ไสนะพี่น้อง เออ เพราะว่าข้อยข้อยลงคลิปไว้แล้วก็มาคอมเมนต์ข้อยเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ หนึ่งแสนบาทยังถือว่าน้อยนะพี่น้อง เออ ถ้าข้อยบอกจำนวนเต็มๆนะ ก็จะประมาณ อู้อู้กล้องกล้อง ลมมาแต่ละเทื่อนี่พี่น้อง หนึ่งแสนบาทยังถือว่าน้อยเด้ อันนี้คือว่า อยู่หม้องเก่าข้อยได้ประมาณหมื่นห้าพี่น้องหม้องเก่าแต่ว่าร้านนี้มันบ่ค่อยได้หลายนะร้านนี้ที่ข้อยเฮ็ดนี่ ประมาณหมื่นหมื่นสองค่ะ ตีเป็นเงินไทยนะ หักทุกอย่างแหละพี่น้อง แล้วข้อยสิเอากล้องตั้งไว้ข้างนอกดีกว่า อื้อเห็นบ่จั่งซี้ เดี๋ยวเด้อ ข้อยเบิ่งก่อนว่ากล้องมันสิเห็นหน้าข้อยบ่ หักทุกอย่างแล้วพี่น้องก็สิเหลืออยู่ประมาณหมื่นหมื่นโอ้แสนสองแสนสองหมื่นนี่ล่ะหักภาษีแล้วหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว แสนสองหมื่น คือว่า อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเงินไทยมันบ่มันมันก็ต้องเปรียบเทียบแหละพี่น้อง เพราะว่าข้อยน่ะ ข้อยอันนี้ข้อยบ่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นนะ อันนี้ข้อยส่วนมากเงินที่จ่ายออกไปน่ะ ฝากกลับไทยจ้ะ เออ ฝากกลับไทยที่ข้อยบอกอะรายจ่ายค่าส่งพ่อส่งแม่ค่างวดรถอยู่ทางเมืองไทยข้อยก็ต้องคิดเป็นเงินไทยแม่นบ่เงินดอลลาร์ข้อยบ่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำพี่น้อง เดือนหนึ่งก็สิใช้บ่ถึงฮอดสองร้อยเหรียญนะสำหรับข้อยเว้าอีหลีเพราะว่าข้อยเป็นคนที่แบบว่า อ่า ค่อนข้างที่จะประหยัด บ่แม่นว่าประหยัดขี้ถี่ขี้เหนียวเดะ คือว่าเป็นคนใช้เงินบ่เป็นก็ว่าเถาะ เป็นคนบ่ค่อยบ่มักใช้เงินจั่งซี้นะ เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ค่อยได้ใช้ ซื้อแต่แนวอยากแนวกิน แนวกินก็มาเฮ็ดงานร้านอาหารไทยก็บ่ค่อยได้ซื้อ เพราะกินนำเขา เออ กินนำเขามื้อวันหยุดแล้วกินอิหยังแล้วก็แล้วจั่งซี้แหม มันก็เลยต้องเอาไปเปรียบเทียบกับเงินไทย เพราะว่าข้อยส่งเงินกลับบ้านพี่น้อง เออ ข้อยส่งเงินกลับบ้าน รายจ่ายข้อยอยู่ทางไทยก็มีจ้ะ เงินดอลลาร์นี่แทบบ่ได้ใช้อีหลี บัดทีนี้เพิ่นว่า อัน อันนี้มันก็แล้วแต่คนอื่นเนาะ คนอื่นอาจจะใช้เงินดอลลาร์หลาย อันนี้ข้อยเว้า ข้อยเว้าในช่องข้อย ข้อยแชร์ประสบการณ์ของข้อยพี่น้อง เออ เปลี่ยนเป็นเงินไทย เพิ่นว่าอย่าเปลี่ยนเป็นเงินไทย เพิ่นว่าทำงานอย่างกับทาส โอ๊ย พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่ง เดี๋ยวว่างๆ ข้อยจะถ่ายคลิป ข้อยก็ถ่ายลงหั้นล่ะว่าเวลาว่างๆเฮ็ดอิหยังแหน่ เออ เวลาว่างๆ เวลาบ่มีงานน่ะ บ่มีออเดอร์เข้านะพี่น้อง สำบายสำบายนี่ร้านนี้นี่ที่ข้อยมาเฮ็ดนี่ เป็นร้านที่เฮ็ดงานแล้วสำบายที่สุด สำบายใจ สำบายกายพร้อม สำบายทุกอย่างนะพี่น้อง ทำงานอย่างกับทาส ทาสอิหยัง บ่มีคนใช้พี่น้อง แล้วแต่ เออ เรารู้จักหน้าที่เราอยู่แล้วว่า อันนี้หมดต้องไปทำอันนี้นะ อันนี้หมด แล้วบ่มีผู้ใดว่า เออ ต้องไปนั่นไปนี่ บ่มีผู้ใดมาบังคับนะพี่น้อง เพราะว่าเรารู้จักหน้าที่เราแล้ว เออ เวลาหิวก็กินนะพี่น้อง เวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดก็นั่งเล่นก็มีนะ เล่นโทรศัพท์ก็มีจ้ะ เฮ็ดงานสำบายสำบาย ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็สำบายกว่าหลาย แต่ว่าก็บ่รู้ล่ะว่าคนอื่นไปเจอสถานการณ์ของ อ่า ร้านอื่นเป็นแบบใด ครัวอื่นเป็นแบบใด แต่ว่าข้อยผ่านร้านอาหารไทยมาสี่ร้านห้าร้านนี่พี่น้อง ถือว่าสบายมากนะพี่น้องสำหรับข้อยเดะ ข้อยบ่รู้ว่าเจ้าสิไปเจอแบบใดมานะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานนี่ประมาณเฮ็ดอยู่นี่นะพี่น้อง ที่ข้อยเฮ็ดเนี่ย ร้านเนี่ย ประมาณเก้าชั่วโมงนิดนิด เก้าชั่วโมงครึ่ง ทั้งวันน่ะพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดมื้อหนึ่งเฮ็ดเก้าชั่วโมงครึ่ง แต่ว่างานสำบายพี่น้อง งานบ่แม่น อู้ย เฮ็ดจนบ่มีเวลาหายจกหายใจ มันบ่แม่นพี่น้อง สามทุ่มเป๊ะกลับบ้านจ้ะ สามทุ่มเป๊ะกลับบ้าน เอารถมาส่งของเหรอ รถมาส่งของที่ร้านพี่น้อง อ่ะ ขออภัยเด้อเสียงอาจจะดัง สามทุ่มเป๊ะกลับบ้าน เผลอๆกลับก่อนเวลาก็มี เพราะว่าเฮ็ดแล้วอิหยังแล้วทุกอย่าง ทำความสะอาดอิหยังเรียบร้อยทุกอย่าง เข้างานก็ร้านเปิดสิบเอ็ดโมง <coughs> ขออภัยเด้อถ้าหมู่เจ้าบ่ได้ยินเสียงว่ารถ ร้านเปิดสิบเอ็ดโมง พวกหมู่ข้อยก็มาฮอดร้านประมาณสิบ สิบโมงสิบห้านะพี่น้อง มาเตรียมของกับเตรียมของบ่หลาย ก็กว่าลูกค้าจะเข้าร้านก็มีเวลาแบบบ่ได้เร่งขนาดนั้นนะพี่น้อง สำบายอยู่จ้า เดี๋ยวก็สิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่เนาะ มัน มันก็บ่ได้ อย่างกับทาสคือเจ้าเว้าแล้วก็อาจจะมีล่ะบางร้านที่แบบทำงานหนักทำงานแบบหามรุ่งรุ่งหามค่ำแบบทำแบบไม่ได้หยุดได้หย่อนน่ะเขาเจ้าขายดีพี่น้องก็จะมีอยู่แต่ว่า มันก็แล้วแต่เราอีกล่ะมันก็แล้วแต่ เจ้าสิเลือกเอาแบบใดเออเจ้าเลือกแบบใดเจ้าก็ได้แบบนั้นคือจะว่าข้อยเลือกงานพี่น้องข้อยเป็นคนเลือกงาน เลือกงานที่ทำแล้วสบายใจ เลือกงานที่ทำแล้วแล้วก็คุ้มค่านะพี่น้องหม้องที่ข้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องถ้าหมู่เจ้าบ่ได้ยินเสียงก็ขออภัยรถมาส่ง รถมาส่งของพอดี มาส่งหมูหมากาไก่ อันร้านที่ข้อยอยู่นะพี่น้องร้านเนี่ยข้อยจ่ายแค่ค่าเช่าหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็แค่สามพันกว่าบาท ข้อยก็เลยเลือกมาร้านนี้เออคนเฮามันมีสิทธิ์เลือกพี่น้อง ถ้าจะว่าที่เอาเงินเดือนออกไปจ่ายค่าเช่าเดือนละสองพันเดือนละพันห้ามันก็บ่ไหวเฮาก็บ่มีเก็บแต่ละเดือนเฮาต้องเลือกเฮาต้องแบบว่าร้านใดที่ offer ที่อยู่ให้เฮา นะพี่น้อง เออ ได้อยู่พี่น้องแสนแสนกว่าอยู่ มันก็ดีกว่าแบบ ดีกว่าอยู่เมืองไทยเฮาหลายแล้วก็ แต่ละร้านมันเอาไปเปรียบเทียบกันบ่ได้แล้วก็การทำงานแต่ละร้านเอาไปเปรียบเทียบกันบ่ได้ที่ข้อยบอกข้อยบอกว่าร้านนี้น่ะสำบายอีหลี เดี๋ยวสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ ไปละพี่น้องข้อยย้านหมู่เจ้าบ่ได้ยินเสียง เขาเจ้ามาส่งของ เสียงรถก็ดัง มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งการทำงานบรรยากาศในร้านสิเป็นจั่งใดมันสิอย่างกะทาส <laughs> คือเขาเจ้าว่าบ่เนาะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ